พระโสดาบันได้ยินคำของธิดาจึงบอกกรรมฐานให้ ไม่นานนางบรรลุมรรคผล
แม่จ๋า นักบวชเหล่านี้ยังหนุ่มแน่นอยู่ในปฐมวัย สสวย น่าดูน่าชม ละเอียดอ่อน ชรอยจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปกระมัง เหตุไรหนอ จึงพากันบวชในวัยนี้นะแม่นะ ลูกเอ๋ย มีโอรสเจ้าสากยะ ออกผนวดจากราชตระกูลสากยะ เกิดเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก พระองค์ทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง นักบวชเหล่านี้ฟังธรรมของพระองค์แล้ว ก็พากันออกบวชจะลูก
สมัยนั้น อุบาสกผู้หนึ่งบรรลุผลรู้แจ่มแจ้งคำสั่งสอน เดินไปตามถนนนั้น ได้ยินคำกล่าวนั้นแล้ว ก็เข้าไปหาสตรีทั้งสองนั้น ขณะนั้นพราหมณ์จึงกล่าวกับอุบาสกผู้นั้นว่า
ท่านอุบาสก เดี๋ยวนี้กุลบุตรจำนวนมาก สละโภคสมบัติเป็นอันมาก สละเครือญาติใหญ่ พากันบวชในลัทธิสมัยของพระศากยเจ้า กุลบุตรเหล่านั้นเห็นอำนาจประโยชน์อะไรหนอ จึงพากันบวช
เห็นโทษในการพลาย เห็นอานิสงส์ในการออกบวช
แล้วจึงขยายความนั้นตามสมควรแก่กำลังความรู้ของตนโดยพิสดาร พรรณนาคุณของพระรัตนตรัย ประกาศคุณานิสงส์ของศีลห้าทั้งปัจจุบันทั้งภายหน้า ลำดับนั้นธิดาของพราหมณ์จึงถามอุบาสกนั้นว่า
แม้เราก็สามารถตั้งอยู่ในสรณะและศีลและบรรลุคุณานิสงส์ที่ท่านกล่าวได้หรือ
ธรรมเหล่านี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสทั่วไปแก่คนทุกคน เหตุไรจะไม่สามารถเล่า แล้วได้ให้สรณะและศีลแก่นาง ธิดาพราหมณ์นั้นรับสรณะสมาทานศีลแล้วถามอีกว่า
กิจที่ควรทำยิ่งกว่านี้มีอีกไหม
อุบาสกนั้นกำหนดว่านางเข้าใจ รู้ว่านางคงจักพรักพร้อมด้วยอุปนิสัย เมื่อจะประกาศสภาวะของร่างกาย จึงบอกกรรมฐานคืออาการ สามสิบสอง ให้นางเกิดคลายความรักในกาย สูงขึ้นไปก็ให้สลดใจด้วยธรรมกถาที่ประกอบด้วยไตรลักษณ์มีความไม่เที่ยงเป็นต้น บอกทางวิปัสสนาให้แล้วก็ไป ธิดาของพราหมณ์นั้นสนใจทุกคำที่อุบาสกนั้นกล่าวในไว้แล้ว มีจิตมั่นคงในการใส่ใจปฏิกูลสัญญา เริ่มตั้งวิปัสสนา เพราะความพรักพร้อมแห่งอุปนิสัยไม่นานนัก ก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล สมัยต่อมานางก็ตายไป บังเกิดเป็นบริจาริกาของท้าวสกะเทวราช ท้าวสกะเทวราชตรัสบอกเรื่องนั้นถวายท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ พระเถระจึงกราบทูลถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำความข้อนั้นให้เป็นอัตถุปติเหตุ เหตุเกิดเรื่อง จึงทรงแสดงธรรมแก่บริษัทที่ประชุมกัน เทศนานั้นเกิดประโยชน์แก่โลกพร้อมทั้งเทวโลกแล จบอรรถกถาเปสการิยวิมาน พระสุตตันตปิฎก คุตตกนิกาย วิมานวัตถุ เล่มสอง ภาคหนึ่ง หน้าที่สิบสี่